และนี่คือปฏิบัติการแกงเพื่อนเจ้าสาว ให้ยืนตากแดดประมาณครึ่งชั่วโมง <laughs> เพื่อนแลกกับซอง <laughs> เพื่อนเจ้าสาวนั่งหงิกหมดแล้วค่ะ
ตะโกนดังๆให้พี่บิวได้ยินจนไปถึงข้างในเลยค่ะ
ฮักบิวคณะ
น่ารักจังเลย
เอาไปเลยค่ะซองละ 20
มาคือเรานะ ไอ้ซองละ 5 บาท
ใส่ไว้ อ๋อซองละ5 บาท นะแม่เจ้าบ่าวบอกแล้ว อ๋อเจยาใส่ตังค์เยอะนะคะ
บิวจ๋าพี่มาแล้ว
ถามว่ารักพี่หนูไหม
8 ปีแล้วก็ต้องรักกันเนาะ เวลาพิสูจน์มาแล้ว
จะถามอีกดอกหนึ่ง
ถามว่า
ได้กันกี่ครั้งแล้ว เอาละค่ะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแต่งหน้าเจ้าสาวตอนเช้าถามว่าเรามางานใครอ๋องานแต่งแม่หญิงลีค่ะเมื่อตะกี้ <laughs> มีเวทีด้วยนะคะเอาไว้เต้นกัน ตำนานป่ากล้วยในตำนานก็อยู่ตรงนี้ค่ะนี่คือป่ากล้วยนะคะตรงนี้คือ backdrop ค่ะเพื่อนสาวดิฉันลงทุนมากเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าเจ้าสาวก่อนแล้วกันนะคะเอากูแต่เช้าแล้ว เอาละค่ะตอนนี้เนี่ยเรามาแต่งหน้าเจ้าสาวนะคะเจ้าสาวขาเมื่อคืนได้นอนกี่โมงคะลูก
ได้นอนชั่วโมงเดียวเองค่ะ
นอนชั่วโมงเดียวนะคะเพราะอะไรคะล้างถ้วยอยู่นะคะ <laughs> เราก็จะมาแต่งวันนี้เจ้าสาวก็จะใส่ชุดสีขาวแล้วทุกคนในงานเนี่ยจะเป็นธีมอินเดียใช่ไหมเลขา
Yes.
นะคะซึ่งเพื่อนสาวของดิฉันเนี่ยคือได้นอน40นาทีนางบอกอย่างนี้แต่ขี้อ่ะ2 ชั่วโมง นะคะก็ต้องจัดไปให้เพื่อนสาวดิฉันนิดหนึ่งนะคะ เหนื่อยมากเมื่อกี้ลมตีอ้วกอยู่ในห้องน้ำถามเจ้าสาวได้ยินไหมอ๋อได้ยินทั้งบ้านเลยค่ะดังกว่าเสียงแอร์เมื่อวานอีกขอกินยาก่อนนะคะไม่ไหวแล้วค่ะคุณวิทย์บอกว่ากินก่อนนะอย่าเพิ่งตายนะ
อืม
เอาตังจากเขาก่อนแล้วค่อยตาย
ไม่ยอมเอาตังค์ด้วยอ่ะ
อืมเจ้าสาวสวยมากไปเซเว่นแป๊บเดียวสวยเลย
ใช่ไหมความสวยมันรอไม่ได้จริงๆนะคะ
พี่บิวพี่สามีเป็นทุกอย่างให้เธอยัง
ดอกให้อวยยศผ่านกล้อง
อ๋อ
ให้อวยยศผ่านกล้องที่ถามอย่างนี้คืออะไรให้อวยยศผ่านกล้องนะคะอีเพื่อนสาวดิฉันนี่คือไม่ต้องการอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นให้อวยยศดูสิคะไม่ต้อง shading ใดทั้งหมดทั้งสิ้นค่ะ
มันเก็บหมดเลยค่ะ
ไม่ได้เก็บหมดเลยค่ะบังหมดเลยค่ะ <laughs> ในการแต่งหน้าของเราในวันนี้นะคะเจ้าสาวไม่ได้ request อะไรเลยตอนแรกถามว่าเจ้าสาวคะอยากได้แบบสวนลุมหรือพารากอน เจ้าสาวไม่ตอบอะไรเลยเจ้าสาวบอกอะไรก็ได้ค่ะเราก็เลยแบบว่าแต่งกึ่งๆตรงกลางไปเป็นโรงพยาบาลตำรวจนะคะแต่งไปหวานๆ
เนี่ยเนี่ย
soft ๆฮะ
รู้ไหมว่าเจ้าสาวบอกเขาเพิ่งได้นอนไม่ถึงชั่วโมงเลยนะ
ดอกก็นี่ไงนั่งโง่เหมือนกูเนี่ยแหละวันเนี้ยพูดอะไรไม่ออกเลยเขาบอกว่าไงรู้ป่ะ
อากาศมันหนาว
คิดถึงผัวนอนไม่หลับ แยกนอนวันนี้วันแรก
งานแต่งเนี่ยมีญาติมาช่วยเจ้าสาวเยอะแยะมากมายแต่มักจะเป็นวันที่เจ้าสาวเนี่ยนอนน้อยที่สุดเหนื่อยมากที่สุดเลยนะ
ใช่ก็นี่ไงมีอีนี่ทำอยู่คนเดียว คนอื่นไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย
แต่เจ้าสาวคนนี้เขาผ่านพิธีทางศาสนามาแล้วนะคะ3-4 ปีแล้ว
มึงอธิบายให้คนดูเข้าใจด้วย
<laughs> คนดูเขาไม่เข้าใจ
ค่ะ คู่นี้คือเขาผ่านการนิกามาแล้วก็คือว่า
นิกะแปลว่า
แต่งงานตามหลักศาสนาอิสลามค่ะ
อ๋อก็คือแอบไปแต่งกันมาแล้ว
อ๋อ
ไม่พี่สาวทำให้แล้ว
อ๋อพี่สาวทำให้
ก็เรียนไปด้วยค่ะ
ก็คือแบบว่าเรียนไปด้วยมีผัวไปด้วยเหมือนกูนั่นเองนะคะ
แต่ถูกหลักศาสนาค่ะ
ซึ่งฮะ แต่ถูกหลักศาสนานะคะซึ่งพี่สาวเป็นคนรับรู้แต่พ่อแม่เนี่ย
รับรู้
ไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
รับรู้
รับรู้รับรู้
อ๋อรู้เหรอรู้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 ก็รู้นะคะ
ค่ะแล้วก็วันนี้จะมาให้เกียรติพ่อแม่เขาเพราะว่า
ให้เกียรติพ่อแม่เขา
เรียนจบแล้ว
เรื่องของเรื่องคือจะเหมาซองนะคะ ที่เชียงรายถามว่าอีเลขาคือใครอีคนที่วุ่นวายที่สุดตั้งแต่สมัยเรียนนะคะจนปัจจุบันนี้มันก็ลุงลังกูยังไม่หยุดนะคะแต่งหน้าให้มันตั้งแต่มันแต่งงานรับปริญญามีพี่สะใภ้มีน้องสะใภ้แต่งให้หมดทั้งบ้านบ้านนี้นะคะอีกทีนึงมันบอกว่าแต่งให้ลูกด้วยนะ
วันนี้มี
อีสัตว์ไม่เผื่อกูแก่มือสั่นบ้างเลยเหรอ <laughs> สวยไหมคุณวิทย์
อืมตาเจ้าสาวสวยมาก
ที่เหลือเยี่ยมหมดเลย นะคะอันนี้คือคำชมจากคุณวิทย์นะคะเจ้าสาวก็ยังไม่เห็นหน้าตัวเองนะคะแต่กระจกวางอยู่ข้างๆแต่เราจับล็อกคอไว้เพราะว่าอะไรคะกลัวเข็มแทงคอค่ะ
<laughs>
ไม่ว่าคุณจะหน้าใหญ่ขนาดไหนนะคะช่วยได้ด้วยผ้าค่ะผ้าคลุมนะคะเดี๋ยวดูอีเพื่อนสาวเลขาฉันนะคะ น่าจะเล็กเท่าฝ่ามือเลยค่ะเพราะอะไรคะห่อไว้มิด <laughs> มิดชิดมากนะคะ เอาละค่ะเราแต่งเจ้าสาวเสร็จไปแล้วนะคะเมื่อวานเนี่ยก็จะเป็นสวยคมนะคะกับชุดอินเดียตอนนี้เนี่ยเราจะให้แบบว่าน้องดูกระจกว่าชอบหรือไม่ชอบถ้าไม่ชอบมึงก็ด่าเลขานะคะลูกเพราะอีนี่เป็นคนติดต่อนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเปิดไม่เป็น
สามสอง
งงงงงง
ตรงๆเลยพี่
งง
สวยมากเลยค่ะ
เมื่อวานก็บอกว่าสวยนะคะเมื่อวานของแถมสวย
กลัว MadamPam
กลัว MadamPam ด่านะคะก็บอกว่าสวยหมดชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ค่ะถ้าไม่ชอบก็ไม่รู้จะทำไงแล้วล่ะค่ะ นะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็แบบว่าผะอืดผะอมมากเลยนะคะไม่ค่อยมีแรงจะแต่งหน้าส่วนอันนี้ของแถมเนี่ยทาแต่แป้งก็กับลิปสติกก็พอแล้ว
ขออย่างเดียวนะคะ
อะไรคะ
แต่งหน้าดิฉันอย่าเหมือนกับเขียนส้นเท้าไม่ได้นะคะ
เหรอคะก็คือเรื่องของเรื่องคือส้นตีนนะคะเดี๋ยวติดสกอตเทปก่อนเพราะเมื่อก่อนเลขาเป็นคนที่หน้าตาสวยมาก
แต่งให้ดีๆนะคะ
ตาสวยมากแต่ตอนนี้เราอะตามช่วงวัยจะ40แล้วมันก็จะเหี่ยว
ลูกสามลูกสามด้วยค่ะ
โอ้ present มาก
นี่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยไหนอะครับ
สมัยเป็น
สมัยตั้งแต่หัวโปกอะค่ะตั้งแต่เรียนม.1 อะค่ะแต่เห็นกันตั้งแต่อยู่ประถม
อืม
แต่ไม่เล่นกันเพราะไม่ชอบคนสวยไงอีดอกคบอีเลขาแล้วเรารู้สึกดอกไง
อืม
มันสวยกว่าเราก็เลยไม่ค่อยคบเราเพิ่งมาคบตอนมอต้นเราก็เลยมาคุยกันอะไรอย่างนี้อีนี่เป็นคนเรื่องมากแต่เด็กกูงงมากเลยว่าผัวมันทนมันได้ยังไงนะคะ <laughs> แล้วแม่มันบอกว่าเนี่ยน้องแพมเธออย่าไปร้ายกับคุณวิทย์มากนะแล้วกูหันไปดูหน้าอีเลขา ป้าคะทำไมไม่สอนลูกป้าก่อน
ร้ายกับผัวเหรอ
ร้ายกับผัวร้ายลืมตาชั้นตาสวยนะคะลูกสาวของนางเนี่ยชื่อบีบี้ลูกสาวให้เรียกแม่แพมดีนะอีสัตว์เรียกลุงแพม เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราจะใช้ Dior ตัวใหม่นะคะ Dior Forever นะคะซึ่งเป็นสีที่ดำสุดเลย นะสวยนะคะเราให้นางใช้เพราะอะไรนางมูลค่าเนี่ยต้อยต่ำแต่บางทีบังเอิญว่าใส่เพชรแพงใส่เพชรแพงก็เลยแบบว่าขายเพชรไงเราก็เลยให้ใช้ของที่มีมูลค่าสูงแต่ถามว่าสวยไหม นะคะพอไปซื้อเองเนี่ยนางจะเลือกเบอร์ที่ขาวที่สุดเพราะคิดว่าตัวเองขาวนะคะ
แล้วเมื่อกี้มีผู้หญิงส่งจูบให้ขนลุกไหม
ดอกเจนขนลุกไปหมดแล้วค่ะลุกยันขนกี
<laughs>
<laughs> ดูนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือสีที่ดำที่สุดของ Dior ซึ่งทาแล้วยังขาวกว่าหน้าของเลขา นะคะทุกคนขามีตังอย่างเดียวไม่ได้นะคะใช้แบบว่าวิจารณญาณนิดนึงอย่าเชื่อ
ฉันเปล่า
BA นะคะเหมือนห้างสหไทยสมัยก่อนเขาบอกว่าไปซื้อ
ว่า
cover mask เนี่ยหน้าต้องขาวไอ้รองพื้นต้องขาวกว่าหน้า 1-2 เบอร์ถึงจะโอเค อีสัตว์กูไม่คุ้มกัน
อืม
<laughs> ในขณะที่เราแต่งหน้าให้เพื่อนสาวเรานะคะถามว่าขายเพชรเนี่ยรูปลักษณ์มันต้องมาก่อนถูกปะมันก็ต้องสวยถูกไหมแต่ถามว่าทำไมเลขาไม่สวยเลยเพราะว่าอะไรงกนะคะโบท็อกฟิลเลอร์ไม่เคยมีเลยนะคะเอาตังไปแบบว่าซื้อหวยหมดนะคะ เราก็ต้อง shading ให้เบาๆเพราะอะไรคะจมูกเขาโด่งแล้วและจริงๆเนี่ยเราไม่อยากจะใช้เยอะมากเพราะอะไรตัวนี้เนี่ย Dior เลิกผลิตแล้วนะคะไม่ต้องไปตามหานะคะมันก็แบบว่าเนาะแต่งตามมีตามเกิด นะคะเอาแบบว่าตามมีตามเกิดสวยก็สวยไม่สวยก็ช่างหัวมันเพราะอะไร ของแถม นะคะโวยวายใหญ่เลยนะมาถึงปุ๊บมึงทำไมเก็บราคาถูกจังอะไร
<laughs>
บอกมึงจะเอายังไง ทำไมรอบก่อนเก็บแพงกว่านี้ทำไมรอบนี้เก็บถูกสัตว์กูให้ถูกก็ด่า เก็บแพงก็ด่ามึงจะเอายังไงเลยค่ะมึงช่วยตอบกูหน่อยดิ
แล้ว แล้วแถมยังไม่เอาเงินอีกอ่ะบอกจะโอนเงินจะโอนเงินก็ยังไม่ให้เลขบัญชี ใจดีที่สุดเลย
ใช่ปะล่ะ
อืม
กูเป็นคนดีขนาดนี้บุญบารมีบุญบารมีแต่ทำให้กูมีผัวดีๆอย่างนี้ไงโอ้ยยศผัวคนนี้
น่ารักน่ารัก
น่ารักนะคะ
ได้ผัวดีเหมือนเพื่อนเลยอ่ะ
อ๋ออีสัตว์เข้าสู่หมวดวงการอวดผัวอีกแล้ว <laughs> คุณวิทย์
ฮะ
จำได้ไหมฉันเป็นกับอีเลขาเนี่ยเป็นเพื่อนกันมากี่ปี
ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กใช่ปะตั้งแต่อยู่ม.ปลายใช่ปะ
ใช่ อ่า
คุณรู้ไหมครั้งแรกอะที่มันมีผัวแล้วมันคลอดลูกมันพูดกับแพมว่าไงรู้ปะ
ว่า
ไอ้มึงเจ็บกับตายโหกูไม่เอาแล้วกูไม่มีแล้วกูไม่เอาแล้วไอ้เจ็บกับตายคลอดธรรมชาติคราวหลังนะกูไม่เอาแล้วกูเบื่อแล้วกูไม่เอาแล้วกูเจ็บมากมึงทรมานมากอีดอกบรรยายเห็นภาพด้วยนะอายหมอก็อายเนี่ยก็นั่นนู่นนี่บอกกูจะไม่มีแล้วพอแต่สุดท้ายทำไมรู้ป่ะ
อืม ทำไม
อีกปีหนึ่งถัดมาท้องอีก ท้องอีกแล้วเสร็จปุ๊บพอมาท้องที่สองบอกเฮ้ยมึงกูก็เจ็บกูจะผ่าคลอดหมอไม่ยอมให้กูผ่าคลอดเอาอีกเสร็จปุ๊บ บานหมดแล้วกูบอกให้หมอเย็บเหลือ3 เซนพอจะได้แบบว่าเป็นจิมิน่ารักแล้วพอเสร็จปุ๊บอยู่สักพักหนึ่งไม่เอาแล้วกูไม่เอาลูกแล้ว
อืม
คนที่สามมาแล้วค่ะ <laughs> กูไม่เอาแล้วกูเจ็บกูทรมาน
วันนี้คนที่สี่วันนี้คนที่สี่ค่ะ
เอาวันนี้คนที่สี่ใช่ไหม ชื่อน้องเชียงราย
ดอยตุงค่ะ
น้องดอยตุงนะคะเพราะอะไรคะบาสเขาตุงแล้วค่ะ
ไม่มีแฟน
นะไม่เอาแล้วมึงเจ็บเจ็บมากมึงรู้ไหมคือสาธยายบอกว่าแพมมึงอย่ามีลูกเลยนะมันเจ็บแหมคิดว่าที่กูทำมานี่ไม่เจ็บเลยนะมึง
อืม
กว่ากูจะได้แต่งหน้ารู้ไหมเหนื่อยมากอีดอกเนี่ย สั่งงานเป็น organize เลยหันหน้าไปนู่นบอกว่ามึงพูดไปแล้วเสร็จปุ๊บมึงก็หันหน้ามาให้กูแต่งไม่จบสั่งงานไม่เสร็จค่ะ organize สาว
หนึ่งในสาม
organize สาวแล้วหนึ่งนะคะ
งานครอบครัวทำเองได้
หรอแล้วมีใครขอให้ทำไหม
มีค่ะแม่ค่ะแม่ขอให้รับผิดชอบให้ค่ะ
อ๋อแม่ขอให้รับผิดชอบให้นะคะเพื่ออะไรคะมรดก
อืม
นะคะ
แบ่งสามค่ะ
แบ่งสามค่ะอีเลขายึดร้านแล้วค่ะกูปวดหัวอยู่กับโรตีค่ะเมื่อกี้กูแทบไม่ได้แต่งหน้าเนี่ยขนตาดกขนาดนี้แล้วขนกีล่ะจะดกขนาดไหน
ไม่มีเลยค่ะ
เหรอคะ
อุ้ยดูใส่ชุดอินเดียแล้วนี่แม่
เอาจะเบาได้ที่ไหน
รอดจัง
นั่นแหละใส่ชุดอินเดียตอนแรกกูจะใส่มาแต่งเลยแต่ก็สงสารเพื่อน นะ ตอนนี้ให้มันดูกระจกนะคะแต่จริงๆแล้วอีสัตว์เนี่ยดูกระจกตลอดเวลานะคะ
อุ้ยมันพอกับเพื่อนมา
นะคะดูใกล้ๆนะคะ
อุ้ยลูกคนที่สี่คงมาค่ะ
<laughs> เตรียมพร้อมลูกคนที่สี่แล้วนะคะตอนนี้คือฉ่ำไม่ไหวเดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันก่อนนะคะ เอาละค่ะตอนนี้เนี่ยก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวให้เจ้าสาวเขาถ่ายรูปรอผัวไปก่อนนะคะขันหมากไม่มาสักทีหนึ่งเอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ทริปเชียงราย happy บ๊ายบายค่ะ